ครับพาชม Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง เป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็ จริงๆเนี่ยมันจอดเทียบกับ NMAX เลยนะครับ คือมิติมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ระหว่าง NMAX กับ ตัว อี ศูนย์ หนึ่ง ถ้ามองดีๆนะครับ ตัวรถเนี่ยนะครับตามสเปคเนี่ยเขาจะบอกผมให้ดูสเปคไล่ทีละบรรทัดเลยนะครับ ก็ ความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนระยะทางเนี่ยวิ่งได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรนะครับ ความจุของแบตอยู่ที่ สี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ เอ่อแล้วก็ตัวมอเตอร์เนี่ย ให้กำลัง peak นะนะครับ แปดจุดหนึ่ง เค นะครับ ขับด้วยสายพานนะครับ แรงบิดเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ รอบถึง สองพัน รอบ นะครับที่ สามสิบ นิวตันเมตรนะครับ ตัวรอบสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าพัน รอบนะครับ ส่วนอัตราทดผมไม่แน่ใจว่าหน้าหลังเท่าไหร่นะครับ ตัวสเตอร์นะ ตัวพูเล่ครับยังไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นสเปคที่เขาเขียนไว้นะครับ ส่วนระบบชาร์จนะครับ สามารถชาร์จ ศูนย์ถึงเก้าสิบ ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ศูนย์ถึงร้อย ภายใน ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็คือมันจะมีขึ้นอยู่กับว่าเราจะชาร์จแบบเป็น ชาร์จเร็ว ชาร์จปกติ หรือชาร์จพกพา ในเรื่องของกำลังไฟก็จะต่างกันนะครับ ประมาณนี้ คือบนรถมันไม่ได้มี onboard charger นะครับ มันจะมี เป็น ลักษณะ port ก็เป็น port ชาร์จไฟ อันนี้เป็น ดี ซี เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดู ก็จะเป็น ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ สิบสาม แอมป์นะครับ ก็คือยกตัวอย่างง่ายๆ มันก็คือมันมันเป็น onboard charger นี่แหละ แต่ว่าเขาเอา onboard มาไว้ที่ตรงนี้แทน แล้วก็อัด ดี ซี เข้าที่ตัว มอเตอร์ไซค์เลย ไม่ต้องมี onboard อีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นตัวมอเตอร์ของ Yamaha อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สังเกตว่ามันจะมีตัว ถ่ายของเหลวด้วยนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของน้ำมันหล่อลื่นชุดเกียร์นะครับ มีอยู่ตรงนี้ด้วย ระบบขับเคลื่อนก็จะเป็น สายพานนะครับ แล้วก็ตัวเบรกหลังเป็น เอ บี เอส มี ช่องเป็น เอ บี เอส มาให้นะครับ หน้าหลัง นี่นะครับ เห็นตัวเซ็นเซอร์ เอ บี เอส อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ไฟหน้าจะอยู่ระดับนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี เต็มระบบเหมือนกัน ส่วน ในเรื่องของสวิตช์นะครับ จะมี สวิตช์ ปรับ มีไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยว เบรก เอ้ยไม่ โทษที เป็นแตรนะครับ แล้วก็ ไฟฉุกเฉิน แล้วมีปุ่มเกียร์ อาร์ ตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์ถอยหลังด้วย แล้วก็มีปุ่มเลือกโหมด มีปุ่มคล้ายๆปุ่มสตาร์ทนะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆ Grand Filano ทั่วไปนะ ก็คือ มี keyless นะครับ อันนี้หน้าจอนะครับ